ห้าคำศัพท์ที่ควรรู้ ตอนคุณไปสั่งเครื่องดื่มในบาร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเหล้ามีกี่ชนิดแล้วก็แต่ละชนิดเรียกว่าอะไรกันบ้างนะครับผมคร่าวๆจะมีห้าตัวนะครับก็คือจะมีวอดก้าเตกิล่าลัมแล้วก็จินแล้วก็อย่างสุดท้ายคือบรันดีนะครับอ่า โอเคนะผมวันนี้เรามาแนะนำกันห้าตัวนะครับผมเป็นค็อกเทลพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้จักนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยว่ามีค็อกเทลตัวไหนบ้างนะครับไปกันเลย ค็อกเทลตัวแรกนะผมมีชื่อว่ามาการิต้านะผมอ่ามาการิต้านะผมแต่เป็นค็อกเทลตัวแรกที่ขายดีมากนะผมเนาะในบาร์ที่ผมอยู่แล้วก็ตัวที่สองเราไปดูเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่าตัวที่สองนะครับผมจะเป็น Long Island นะผมหรือว่า Long Island เองนะชื่อจะออกเป็นทะเลเนาะแบบ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามกันเลย ตัวที่สามนะผมก็จะเป็นไหมไทยนะครับอ่านี่เป็นประมาณนี้ ซึ่งไหมไทยนะผมก็จะเป็นสำหรับคุณผู้หญิงนะผมเนาะส่วนมากจะเป็นคุณผู้หญิงสั่งมากกว่าเพราะว่าไหมไทยจะมีความนุ่มอมเปรี้ยวนิดนึงคล้ายๆเป็นรสชาติออกเป็นมะพร้าวเนาะเพราะว่าในไหมไทยจะมีส่วนผสมของจะมีส่วนผสมของเหล้ามาริบูนะผมเนาะซึ่งมาริบูก็จะเป็นเหล้าที่มีรสชาติออกคล้ายๆมะพร้าวอ่าอะไรประมาณนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดู ตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็คือจะเป็น Blue Margarita นะครับอ่า Blue Margarita หรือว่า Margarita นะผมเนาะ เรียกก็น่าจะเป็น Margarita ก็ได้แต่ว่าถ้าสีฟ้าอ่าเหมือนนี้ปึ๊บอ่าเหมือนรูปนี้เนาะก็จะเป็น Blue Margarita นะผมซึ่งจะเป็นสีฟ้าอ่าโอเคนะผมเนาะนี่อันนี้เลย เราไปอันที่สี่เอ้ยอันที่ห้า เดี๋ยวเราไปอันที่ห้ากันเลยนะครับ ไปอันที่ห้านะผมมันจะให้เป็นคอสโมนะผมนะคอสโมจะเป็นตัวนึงที่ส่วนมากก็จะมีนานๆสั่งเหมือนกันแต่ก็จะเป็นค็อกเทลตัวนึงที่อร่อยครับผมนะรสชาติดีมากแล้วก็ควรจะหามาลองกันได้นะผมคอสโมก็จะเป็นรสชาติออกแนวแบบ กลืนๆหวานๆออกเปรี้ยวๆนิดนึงเนาะตามรสชาติของคอสโมนะผมเนาะถ้าทุกคนยังไม่เคยลองชิมไม่เคยลองกินลองไปหากินดูผมเนาะก็จะเป็นประมาณนี้ผมเนาะสำหรับห้าค็อกเทลที่ผมมาแนะนำวันนี้อ่าโอเคนะผมก็หลายๆคนที่ยังไม่เคยกินเหล้าในบาร์หรือว่ายังไม่เคยเข้าบาร์เหมือนบางทีเนาะมาถามว่าพี่ครับมีตัวไหนแนะนำบ้างพี่ขายมีตัวไหนแนะนำบ้างพอดีหนูไม่เคยกินค็อกเทลอะไรเนี้ยเนาะ พี่ก็แบบว่าจะแนะนำน้องว่าน้องจะชอบแบบไหนน้องจะกินค็อกเทลแบบไหนมันค็อกเทลที่ไม่ใส่แอลกอฮอล์นี่ก็จะเป็นพวกเป็นม็อกเทลเนาะอ่าแต่ไม่มันก็จะไม่เหมือนกัน น้องๆลองศึกษาดูว่าน้องๆชอบตัวไหนกินแบบไหนนะผมเนาะถ้าชอบตัวไหน ตามเอาตามใจเราอะ เอาตามใจเราเนาะว่าเราชอบตัวไหนกินตัวไหนแล้วก็เราชอบที่สุดแล้วก็สั่งตัวนั้นไป เราอาจจะแบบไม่ให้บาร์เทนเดอร์ใส่น้ำตาลหรือว่าจะใส่มะนาวนิดนึงอะไรนิดนึงเราก็สามารถสั่งเขาได้เนาะ โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเนาะในช่องนี้เลยพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับการสอนชงเหล้าการ ควงขวดควง shaker นะครับ แล้วก็พี่ก็ทำเกี่ยวกับเรื่องความรู้เกี่ยวกับบาร์ต่างๆ เกี่ยวกับว่าเหล้ามีกี่ชนิดเหล้าแต่ละชนิดคืออะไรครับผมเนาะ แล้ว part ต่อไปนะผมเป็น อี พี ที่สองเนาะพี่จะทำเกี่ยวกับว่าไวน์มีกี่ชนิดนะครับ แล้วก็ไวน์มีที่มาจากอะไรส่วนผสมของอะไร แล้วก็แชมเปญกับไวน์ทำไมมันไม่เหมือนกัน โอเคนะผมเนาะนี่จะเป็น อี พี ที่สอง ถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์ถ้าถึงนะถ้าถึง โอเค ถ้าถึงพี่จะมาทำให้ดูเลยว่าไวน์มีส่วนผสมของอะไรบ้าง แล้วก็ไวน์ทำมาจากอะไรเนาะแชมเปญกับไวน์ต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูในคลิปหน้าผม ห้าร้อยไลค์ต้องมาแล้วผม ไป